สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำขนมเปี๊ยะนะคะ ไส้ถั่วไส้แน่นๆเลยนะคะแป้งบางนะคะ ไว้ทานคู่กับกาแฟยามเช้าๆนะคะเดี๋ยวมาชมวิธีการทำเลยค่ะ เราก็จะเอาถั่วเหลืองที่เราปั่นนะคะ ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะก็ใช้ตำเอาก็ได้นะคะแต่นี้เรามีเครื่องปั่นเราก็เลยปั่นลงไปในน้ำกะทินะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปปั่นด้วยกันเลยนะคะจะได้ปั่นง่ายๆนะคะใส่น้ำตาลลงไป น้ำมันพืชจ้า เกลือจ้า คนให้เข้ากันก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะตั้งไฟกวนเลยนะจ๊ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะเปิดไฟกวนเลยนะคะ เราจะเปิดไฟแรงก่อนนะคะแล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ พอไฟเขาเริ่มร้อนนะคะเขาเริ่มผุดๆนะคะเราต้องลดไฟกวนปานกลางนะคะแล้วก็คนให้ถึงก้นหม้อนะคะไม่งั้นเขาจะไหม้นะคะกวนแบบนี้ไปจนแห้งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็กวนถั่วเหลืองของเรานะคะจนได้ที่แล้วนะคะเขาเริ่มร่อนออกจากกระทะแบบนี้นะคะก็ปิดไฟเลยนะคะวางพักให้เขาเย็นนะคะเดี๋ยวเราก็มาปั้นเป็น ไส้กันค่ะ แป้งสาลีนะคะที่เราร่อนแล้วนะคะลงไปในชามนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ เกลือ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ น้ำมันค่ะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำน้ำเย็นนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมดทีเดียวนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ น้ำค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าแป้งแต่ละอย่างแต่ละยี่ห้อความ แห้งก็ไม่เท่ากันนะคะเดี๋ยวเราจะใช้มือนวดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดแป้งให้เข้ากันนะคะ เอาแป้งนะคะออกมาจากกำมังนะคะแล้วก็มานวดในโต๊ะนะคะแบบนี้จะถนัดกว่าเนาะ ยืดเขาออกไปอย่างนี้นะคะ นวดแค่ให้แป้งเขาเข้ากันนะคะ ไม่ต้องนวดนานมากนะคะ แค่ให้ทุกอย่างเข้ากันดีก็พอใช้ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็นวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ นวดไม่นานค่ะ ประมาณ สามสี่ นาทีนะคะ เราก็จะ เอาที่แรปนะคะ เราก็จะห่อพลาสติกไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานวดแป้งชั้นในกันต่อเลยค่ะ ในก็แป้งสาลีที่ร่อนแล้วนะคะ ใส่ลงไปในชามเลยค่ะ น้ำมันนะคะ แป้งชั้นมาแป้งชั้นในนะคะ มีแต่ น้ำมันกับแป้งเท่านั้นนะคะ เราจะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลหรือว่าเกลือนะคะ เดี๋ยวจะนวดให้เข้ากันนะคะ แป้งชั้นในนะคะ นวดกับน้ำมันนะคะ ได้ที่นะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องนานนะคะ เราก็จะแลบนะคะ ไม่ให้โดนลมนะคะ เราจะพักไว้นะคะ เราจะพักไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เราก็จะมาทำไส้กันนะคะ เราจะปั้นไส้เป็นกลมๆรอไว้ก่อนเลยนะคะ ชั่งประมาณ สามสิบสี่ กรัมต่อ ต่อลูกนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครทำก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ เราจะทำประมาณ ก้อนไส้หนึ่งนี้นะคะ สามสิบสี่ กรัมนะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ กรัมต่อก้อนนะคะ เดี๋ยวจะปั้นแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ ก็ปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งแป้งกันต่อเลยค่ะ เราจะมาแบ่งแป้งกันเลยนะคะ อันนี้แป้งนอกนะคะ เราจะแบ่ง ก้อนละ สามสิบ กรัมนะคะ ก้อนละ สามสิบเอ็ด กรัมนะคะ หรือ สามสิบ กรัมนะคะ ค่ะ เราแบ่งแป้งชั้นนอกนะคะ ได้ ยี่สิบสี่ ก้อนนะคะ แป้งชั้นนอกนะคะ ได้ ยี่สิบสี่ ก้อน แป้งชั้นในเราก็ปั้น ได้ ยี่สิบสี่ ก้อนเท่ากันนะคะ เราก็จะมาเอาแป้งชั้น นอกนะคะ ห่อแป้งชั้นในไว้แบบนี้นะคะ ห่อให้มิดนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ แบบนี้ค่ะ เหมือนห่อไส้ขนมค่ะเอาแป้งชั้นในนะคะ ไว้ข้างใน แป้งชั้นนอกเนาะ จะทำแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ เราห่อแป้งชั้นในกับชั้นนอกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะคลุมไว้นะคะ เราจะพักทิ้งไว้ยี่สิบนาทีค่ะเดี๋ยวเรามาคลึงกันค่ะ ค่ะเราก็พักแป้งนะคะครบยี่สิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะคลึงนะคะ คลึงแป้งให้เป็นยาวๆแบบนี้นะคะ ให้บางๆนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ม้วนค่ะม้วนให้แน่นๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาคลึงอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำไปจนเสร็จนะคะ เราคลึงแป้งนะคะให้เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะรอบที่สองนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะอย่างน้อยยี่สิบนาทีนะคะอันนี้เราก็พักครบยี่สิบนาทีแล้วนะคะเราก็จะเอามา หั่นครึ่งนะคะ คลุมไว้ด้วยนะคะไม่ให้เขาแห้งโดนลมนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นครึ่งนะคะ อันนี้ก็คือได้เป็นสองชิ้นนะคะ หั่นแป้งเป็นครึ่งๆแบบนี้ไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาคลึงกันค่ะ เราจะเอาผ้านะคะคลุมไว้ก่อนนะคะไม่ให้เขาโดนลมแล้วแป้งจะได้แห้งนะคะ เราจะเอาส่วนก้นหอยนะคะลงข้างล่างนะคะใช้อุ้มมือกดนะคะ เราก็จะคลึงแป้งนะคะให้บางนะคะให้บาง เพื่อที่เราจะใส่ไส้นะคะ คลึงแบบนี้นะคะ นี้ค่ะ เราก็จะเอาทางก้นหอยนะคะออกไว้ข้างนอกนะคะเราก็จะห่อไส้เลยค่ะ เราก็จะเอาไส้นะคะใส่ลงไปนะคะ ก็ห่อนะคะตามที่เราถนัดเลยนะคะ กดไส้ลงไปนะคะแล้วก็เอาแป้งหุ้มให้มิดนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้หัวโป้มือนะคะกดไส้ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาแป้งนะคะ มาปิดให้มิดนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ขนมเปี๊ยะก้อนหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ พอเราคลึงแป้งนะคะเป็นกลมๆแล้วนะคะจะห่อให้ดูอีกอันนึงนะคะเราเอาทางที่มีก้นหอยนะคะออกไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ เราจะเอาไส้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ ระหว่างนี้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะแล้วก็เอาอีกนิ้วโป้งหนึ่งนะคะกดไส้ลงนะคะเราก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราก็เอาแป้งนะคะ หุ้ม ให้มิดนะคะ แบบนี้นะคะ หุ้มไส้ให้มิดนะคะ แล้วก็ จัดแต่งรูปเขาหน่อยนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้ ขนมเปี๊ยะอีกก้อนหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวจะทำแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะพอเราห่อขนมเปี๊ยะนะคะใส่ไส้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้จะทาไข่แดงนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เราก็จะทาไปในขนมเปี๊ยะนะคะ เวลาเราอบจะได้ดูสีสวยนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ ทาบางๆนะไม่ต้องทาหนามาก พอทาไข่แดงเสร็จนะคะเราจะโรยด้วยงานะคะ อันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะคะ งาขาวหรืองาดำก็ได้นะคะตามใจชอบนะคะ หรือใครจะเอาสีมาแต้มก็ได้นะคะสีแดงนะคะ งานี่ไม่ใช่งาคั่วนะคะ ใช้งาที่ยังไม่คั่วนะคะ ตอนนี้เราก็วอร์มเตาแล้วนะคะ ครบเจ็ดนาทีแล้วนะคะเราก็จะเอาขนมเปี๊ยะเข้าอบเลยนะคะใช้ความร้อนนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะจะอบนานประมาณสิบ สิบเอ็ดนาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขนมเปี๊ยะเราก็อบสุกเรียบร้อยแล้วนะคะสรุปนะคะอบสิบห้านาทีนะใช้ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะสิบห้านาทีค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะพอเราพักขนมเปี๊ยะให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จัดใส่ ถ้วยแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยกระดาษ ไซส์ให้เหมาะกับขนมนะคะ ใส่แบบนี้นะคะแล้วก็สามารถจัด เสิร์ฟได้นะคะหรือว่าจะใครจะทำขายนะคะ อันนี้เราทำทานเองนะคะเราไม่ได้อบควันเทียนนะคะหรือว่าถ้าใครชอบอบอบควันเทียนกลิ่นควันเทียนก็สามารถอบได้นะคะรอให้ขนมเขาเย็นแล้วก็อบควันเทียนได้เลยนะคะแต่ว่าเราไม่ชอบกินเทียนนะคะก็เลยไม่อบนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะจัดใส่ ถ้วยแบบนี้นะคะ กระดาษรองแบบนี้ก็จะดูน่าทานขึ้นมาเยอะก็จะดูมีราคานะคะ สำหรับใครที่อยากมีอาชีพเสริมนะคะก็สูตรนี้ก็สามารถทำขายได้ได้เลยนะคะใส่กระดาษแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ นี่ค่ะขนมเปี๊ยะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดใส่ที่เสิร์ฟแบบนี้นะคะเวลาเพื่อนมานะคะก็สามารถทานคู่กับกาแฟร้อนๆได้นะคะยามเช้านะคะคนไหนนะคะที่ว่า ชอบกินควันเทียนก็สามารถอบได้นะคะแต่ว่าเราไม่ชอบกินควันเทียนนะคะก็เลยไม่อบนะคะ นี่ค่ะไส้แน่นๆเลยนะคะสูตรนี้นะคะเวลาอบไม่แตกนะคะ เคยทำมาหลายสูตรมากๆเลยนะคะแล้วก็ไส้จะแตกแล้วก็แป้งจะแข็งนะคะสูตรนี้นะคะแป้งนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่แตกนะคะไส้ขนาดแป้งบางมากๆเลยนะคะทำขายเป็นรายได้เสริมได้เลยนะคะ ไส้บางๆมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะผ่าให้ดูข้างในนะคะ เนี่ยค่ะผ่าให้ดูข้างในเลยนะคะ ไส้แน่นๆเลยนะคะแป้งบางมากนะคะแล้วก็ไม่แตกด้วยนะคะอบก็ไม่แตกอบมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ บายค่ะ